กลุ่มรถโดยสารห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากเรียกร้องให้เร่งแก้ไขปัญหาแท็กซี่เถื่อนวิ่งเกลื่อนในพื้นที่อำเภอแม่สอดพร้อมตรวจสอบการตั้งสหกรณ์แท็กซี่นครแม่สอดว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่ ผู้เสียหายร้องเรียนกองบังคับการปราบปรามหลังซื้อสินค้าประเภท D.I.Y. ผ่านทาง Instagram หลังโอนเงินแต่ไม่ได้ของตามสัญญาความเสียหายมูลค่านับแสนบาท กว่า สาม เดือนแล้วไม่มีความคืบหน้ากรณีการซื้อที่ดินในโครงการสวนเกษตรปราจีนบุรีไฮการ์เด้นของบริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดผู้เสียหายเร่งให้แก้ไขด่วน
ไม่เคยได้เลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะสามารถร้องเรียนเข้ามาได้ค่ะในรายการสถานีประชาชนของเรานะคะวันนี้ในห้องส่งนะคะมีผู้เดือดร้อนเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็เป็นพี่ๆเดินทางมาจากจังหวัดตากใช่ไหมคะเดี๋ยวขอตัวแทนของพี่ท่านนี้วันนี้อยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
อยากจะให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับ รถแท็กซี่ที่มาวิ่งนะครับในอำเภอแม่สอดครับว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
อืม
ที่มาวิ่งเกินทำให้สหกรณ์รถแม่สอดเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับรถป้ายดำนั่งรถพม่าด้วยครับขอบคุณมากครับ
อ๋อรถพม่าด้วย
ครับผม
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเป็นประเด็นใหญ่ที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะมีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นน้องๆนะคะที่ซื้อสินค้าผ่าน Instagram นะคะอยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ช่วยติดตามคดีค่ะ ติดการ
อืม
ติดตามความคืบคืบหน้าของคดี แล้วก็ช่วยเตือนภัยการซื้อสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ
เราอุตส่าห์ไว้ใจเขานะค่ะแล้วก็ในส่วนของทาง
ค่ะ
ซี พี Land นะคะวันนี้อยากให้ทางรายการช่วยเหลือเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อที่อยากให้ติดตามให้ก็คือความคืบหน้าในเรื่องของคดี ในเรื่องของเอ่อที่ร้องเรียนสคบไว้นะคะ แล้วก็อยากจะรบกวนทางสถานีให้ช่วยเผยแพร่ข่าว ในเรื่องการซื้อสวนเกษตรปราจีนบุรีไฮการ์เด้นจากบริษัท ซี พี Land ให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจำนวนประมาณสักสอง สองร้อยกว่าท่านนะคะสองร้อยกว่าราย ยังบางบางรายยังไม่ทราบเลยนะคะว่ามีการดำเนินการอะไรกัน แล้วก็อยากให้ได้รับทราบจริงๆว่า ซื้อแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก่อนจะซื้อจะได้คิดแล้วก็ระมัดระวังกัน
ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาติดตามความคืบหน้ากันด้วยนะคะหาแล้วกันท่านผู้ชมว่าสามเรื่องหลักๆนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่าท่านมีเรื่องราวเดือดร้อนนะคะบางครั้งอาจจะไม่ใช่ความทุกข์ของเราแต่ว่าเป็นความทุกข์ของคนอื่นเห็นแล้วอยากจะช่วยเหลือนะคะสามารถแนะนำให้เขาโทรศัพท์เข้ามาในรายการได้ค่ะศูนย์
ประชาชนจะได้ไม่เป็นเหยื่อ ค่ะ ค่ะ
สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งและศูนย์ สอง เจ็ดเก้าศูนย์ สองหกสามศูนย์ถึงสามนะคะหมายเลขเดียวกันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้นะคะเพราะว่าสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณจิรพจน์พัฒนจันทร์ค่ะ ท่านที่สองคุณจักริดโสมวิพาทค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่เราติดต่อสื่อสารกันได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลข สี่สองหกแปดแปดสองสอง ค่ะเพียงครั้งละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการใครมีความคิดเห็นนะเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งซื้อของทาง Instagram ทำยังไงไม่ให้โดนหลอกบอกมาได้นะคะหรือว่าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่ที่แม่สอดก็ว่ามานะคะเอาละค่ะหลากหลายความคิดเห็นนะคะแล้วก็ผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะเล่นไลน์เล่น Facebook ได้สามารถสมัครเป็นสมาชิกกับรายการสถานีประชาชนหรือว่า add friend ได้เลยนะคะเพื่อที่จะส่งข้อมูลข่าวสารร้องทุกข์นะคะบางครั้งท่านพบเห็นคนเล่ร่อนนะเดินผ่านมาท่านก็อาจจะถ่ายภาพแล้วส่งมาได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของใครคนใดคนหนึ่งที่หายไปก็ได้หรือบางครั้งมีการแจ้งคนหายนะคะท่านก็ส่งภาพส่งข้อมูลพร้อมกับสำเนาใบแจ้งความนะคะมาให้ที่รายการทางรายการเราก็จะตรวจสอบนะคะแล้วก็ประสานงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องนั้นๆแล้วก็จะได้นำมาออกอากาศร่วมกันนะคะท่านผู้ชมคะเรื่องแรกนะคะที่เราจะนำเสนอก็จะเป็นกรณีของผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความนะคะกับทางกองบังคับการปราบปรามหลังซื้อสินค้า D.I.Y นะคะแล้วก็สินค้าแฮนด์เมดนะคะสินค้าที่ทำขึ้นจากมือประเภทมีชิ้นเดียวทำนองนี้นะคะผ่านทาง Instagram หรือว่า ไอ จี แต่ปรากฏว่าพอโอนเงินให้เรียบร้อยกลับไม่ได้ของตามที่ตกลงกันไว้มูลค่าความเสียหายนับแสนบาททีเดียวนะคะติดตามรายงานจากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเพื่อหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งเขาโพสต์นะบอกว่าจะเลิกขายแล้ว จะทยอยออเดอร์คืนให้หมดเคลียร์ให้หมดเก่าๆให้หมดแล้วเลิกปิดร้านทันปิดร้านเลย ปิดเลยกิจการ แต่ก็ยังโพสต์ขายอยู่
โพสต์เอารูปเก่ามาย้อนรีวิว
เอาเอารูปเก่ามาย้อนรีวิวว่าพร้อมส่งนะ พร้อมส่งแต่เป็นรูปเก่าแบบที่เราเราจำกันได้อะข้างล่างๆเอามาย้อนดูมาใหม่มาใหม่
กลุ่มผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ที่กองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวทันทธรชัยวัฒน์ในข้อหาฉ้อโกง หลังหลอกขายสินค้าออนไลน์ผ่านทาง Instagram หรือ ไอ จี ชื่อร้านเอสเรวินเทจ สินค้าประเภท D.I.Y และแฮนด์เมด เช่น หมวก เคสโทรศัพท์มือถือ กระเป๋า ดินปั้น เครื่องประดับต่างๆ ผู้เสียหายเปิดเผยถึงสาเหตุที่หลงเชื่อ เพราะเจ้าของสินค้ารายนี้อ้างว่าเป็นเน็ตไอดอล และร้านนี้เคยออกรายการโทรทัศน์ มีดารามาเป็นพรีเซนเตอร์ รีวิวสินค้าให้ และมีหน้าร้าน เปิดสอนให้กับผู้ที่สนใจอยู่ใกล้เมเจอร์รัชโยธิน แต่เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พบว่าปิดไปแล้ว นางสาวทิพย์นาราสว่างจิตรดีอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าได้สั่งซื้อสินค้าต่างๆตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นเงินกว่า สามหมื่นสองพัน บาท จากนั้นนัดรับสินค้าแต่ก็ถูกผัดผ่อนเรื่อยมาจึงขอเงินคืนทวงมาหนึ่งปีก็ยังไม่ได้จนมีการรวมตัวของผู้เสียหายและบอกว่าจะดำเนินคดีจึงมีการทยอยคืนเงินบางส่วน ส่วนนางสาวสมิตานันจันน้อยบอกว่าแม้วันนี้เธอจะได้เงินจำนวนกว่า เจ็ดพัน บาทคืนแต่ก็ล่าช้ามากและยังมีเพื่อนที่ยังไม่ได้เงินคืนอีกจำนวนมากทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดจึงอยากออกมาเตือนภัยซึ่งที่ผ่านมาเธอเคยไปนั่งเรียนกับเจ้าของร้านรายนี้ถึงสองครั้งจนเชื่อใจจึงสั่งซื้อดินปั้นหมวกและหนังสือ D I Y
นานมากสองอาทิตย์สามอาทิตย์ทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ส่งของให้มีการส่งเลขพัสดุมาให้นะแต่เป็นเลขปลอมพอบินเช็คตามเลขไปอยู่บางละมุงไหนไม่รู้ซึ่งบินส่งไปที่บ้านบินอยู่ราชบุรีต้องส่งไปที่นั่นทำไมไปบางละมุงแล้วเป็นชื่อใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบินก็ถามว่าบินก็ถามทวงถามเขาว่าทำไมส่งเลขมั่วมาว่าเดี๋ยวเช็คให้พี่เช็คให้นะแล้วเขาก็จะดราม่าใส่ว่าเขาอะโดนเด็กที่ร้านโกงเนี่ยเด็กที่ร้านลาออกเด็กที่ร้านไม่ยอมไปส่งของให้โทษไปรษณีย์บ้างโทษ messenger บ้างแล้วก็บอกว่า
นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาชาวจีนอายุ ยี่สิบ ปีที่สนใจสินค้าและสั่งซื้อเป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันจึงมอบฉันทะผ่านเพื่อนผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
ครั้งแรกที่มิสเชงเชงลีเขาโอนเงินเนี่ยเขาโอนเงินในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ มีหลักฐานเป็นใบโอนเงินต่างประเทศนะคะ ครั้งที่สองก็คือสั่งสินค้าอีกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเธอได้โอนเงินไป สี่พันแปดร้อย บาท โดยฝากเพื่อนคนจีนที่อยู่ในประเทศไทย ชื่อมิสเหมยเจินชูเป็นคนโอน แล้วก็ณ ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ ทวงของก็คือไม่ได้รับการส่ง ทวงเงินก็คือคือไม่คืน พอดีคนนี้
จากการตรวจสอบทางเว็บไซต์พบว่ามีผู้เสียหายออกมาเตือนภัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาจนถึงขณะนี้มีการเปลี่ยนชื่อร้านมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามได้สอบปากคำผู้เสียหายและขอรวบรวมพยานหลักฐานและจะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาให้ปากคำว่าเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ อภิคณาเขื่อนแก้วไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของการสั่งซื้อของผ่านทาง Instagram นะคะโดยเฉพาะเป็นสินค้า D.I.Y. นะคะก็คือเป็นสินค้าที่ทำขึ้นเองมีชิ้นเดียวนะคะมีความสวยงามแปลกเก๋ต่างๆนะคะวันนี้เป็นประเด็นปัญหาที่เข้ามาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนค่ะสามท่านที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยกันนะคะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะน้องทัศพรบุรณธีรกิจนะคะสวัสดีค่ะท่านที่สองนะคะน้องทิพนาราสว่างจิตฤดีค่ะ
นี่ค่ะ
นะคะส่วนท่านที่สามนะคะอาจารย์เจษฎาอนุจารีผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ช่วงแรกคงต้องให้น้องทั้งสองคนได้เล่าให้ฟังนะคะอย่างน้องทัศพรนะคะสั่งซื้อของทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ
เป็นหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทนะคะโดยในการสั่งซื้อของของเรานี่เราได้มีโอกาสตรวจสอบไหมคะว่าเอ๊ะเขาน่าเชื่อถือขนาดไหนจริงหรือว่าหลอกกันแน่
คือว่าเขา มีประวัติทางเออเขาเป็นเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเขาเป็นนักแสดงด้วย เป็นวีเจเป็นพิธีกร
อื ม
แล้วก็เขาก็มีดารารีวิวให้ตลอดเลย
อื
แล้วก็เหมือนธรรมดาเวลาขายของแล้วเนี่ยค่ะ
มค่ะ
ก็จะมีทาง Instagram หรือว่า Facebook แต่ว่าเขาก็มีเอ่อเว็บไซต์เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีดารารีวิวว่ามีหน้าร้านด้วยค่ะ
ดารานี่คือเป็นดาราดังที่เรารู้จักกันไหม
ไม่ อันนี้ไม่รู้จักค่ะ คือหนูจะเข้าไปดูเรื่อยๆว่าแบบใครมารีวิวบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะแต่เราได้มีโอกาสหาข้อมูลว่าเอ๊ะเขาเคยถูกโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ส่งของมีประวัติขายของไม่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 ได้ตรวจสอบขนาดนั้น
ก่อนหน้านั้นไม่ไม่รู้เลยค่ะว่าโดนโกงทีแรกเริ่มเอะใจตอนที่ วันที่หนูโอนเงินไปค่ะ
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นหนูลืมส่งที่อยู่ของตัวเองให้กับเขาอะค่ะ แต่ว่าหนูดันไปถามเขาว่าพี่ส่งของหรือยังคะเขาตอบว่าส่งแล้วค่ะ
พี่ส่งไปได้ยังไงคะหนูยังไม่ส่งที่อยู่ให้พี่เลยใช่ไหมคะ แล้วเราบอกเขาไหม
ทีแรกหนูก็ยังไม่ได้บอกเขาค่ะ หนูก็เริ่ม ตั้งสติแล้วก็บอกจะเอาเอายังไงเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งคือหนูรู้จักคนที่เรียน มหาลัยเหมือนเขา เรียนเรียนมหาลัยเดียวกัน
อ๋อ
แล้วก็รู้จักกัน หนูก็บอกทำยังไงดีเนี่ยหนูไม่กล้าด่านะเนี่ยหนูเห็นแก่พี่อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าด่าเลย เพราะว่าขนาดเป็นเพื่อนกันอะยังส่งของให้ไม่ครบเลย
อ๋อแต่นี่เกิดขึ้นหลังจากที่เราจ่ายเงินไปแล้วเราถึงได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอันนี้หมื่นกว่าบาทนะคะคราวนี้อีกท่านหนึ่งนะคะคุณทิพนาราไปรู้จักเขาได้ยังไงว่าเขาขายพวก handmade เหล่านี้ D.I.Y. เหล่านี้
รู้จักทาง Instagram ค่ะ เออคือมีดาราท่านหนึ่งโพสต์ไว้
อ๋อ
ทีนี้รู้จักมาประมาณสองสามปีได้แล้วค่ะ
เคยสั่งซื้อของเขาไหมคะ
เคยค่ะ คือครั้งแรกนั่นสั่งหมวกแล้วก็เคสไป แต่ว่าเคสนี่หายไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ประมาณสองปีได้แล้วค่ะชิ้นนี้
แต่ก็ได้ของปกติ
ใช่ค่ะได้ของปกติ
ผ่านมาสองปีหันกลับมาซื้อใหม่
ใช่
นะยอดเงินที่เราสั่งซื้อของเขาประมาณ
สามหมื่นสองแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้สามหมื่นกว่าบาทเลยนี่ท่านผู้ชมลองนึกดูนะคะแค่สองท่านนะอาจารย์เจษฎายังตั้งสี่หมื่นกว่าบาท ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นเป็นหลายแสนนะนะฮะแล้วในครั้งที่เราโอนเงินไปสามหมื่นกว่าบาทเขาไม่ส่งของให้เขาให้เหตุผลว่ายังไงคะ
ก็คือตอนแรกหนูบอกเขาว่าถ้าเปิดเทอมจะไปเอาของ คือช่วง
อ๋อจะไปรับเอง
ใช่ค่ะ ช่วงที่สั่งของนี้คือช่วงที่ปิดเทอม แล้วก็ระยะเวลามันก็สักประมาณสองสามเดือนนะคะ
อืม
พอไปเอาเขาก็ชอบบอกประมาณแบบว่า วันนี้ร้านปิดนะ พี่ไม่อยู่ บางครั้งก็บอกว่าไปอัดรายการบ้าง ไปต่างจังหวัดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
คือพยายามที่จะหลบหน้าเรา
คือ ถัดไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราถามค่ะ
แล้วจนในที่สุดเราก็บอกเขาไหมคะว่าพี่คะหนูขอเงินคืนเถอะ ได้ได้ถึงขั้นบอกกล่าวกันขอเงินคืนไหมคะ
มาบอกตอนช่วงหลังๆค่ะ คือเราเจอผู้เสียหายด้วยกัน ก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาโกง
อืม แล้วไปเจอผู้เสียหายด้วยกันได้ยังไงคะ
คือมีคนมาทวงตังเขาใน Instagram
อ๋อเอาละตอนนี้เริ่มเจอผู้เสียหายหลายรายเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าในกลุ่มผู้เสียหายนะคะมีผู้เสียหายที่ได้เงินคืนด้วยนะอาจารย์เจษฎาก็คือน้องคนสวยนะฮะค่ะน้องคนสวยนี่สั่งซื้ออะไรคะตอนนั้นกระเป๋าอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเขาออกตัวก่อนนะคะว่าได้เงินคืนครบแล้ว แต่ว่านี่ออกมาเพื่อแชร์แล้วก็เป็นปากเสียงให้กับคนที่ไม่สามารถมาได้ในวันนี้
อืม ค่ะ
ของหนูเนี่ยสั่งเคยไปนั่งเรียนกับเขาสองครั้งค่ะเพราะเขามีหน้าร้าน แล้วก็จะมีใช่เรียนทำของกุ๊กกิ๊ก
อ๋อเรียนทำของ
D.I.Y. อะไรเงี้ยค่ะสนใจก็เข้าไปนั่งเรียนเพราะเขาแบบมีการดึงดูดโดยการให้ดารามานั่งเรียนกับเราด้วย
อื
อืมแต่บางครั้งไปก็ไม่มีมานั่งเรียนตามที่เขาบอกหรอกค่ะ
ม
ก็ไปนั่งเรียนแล้วก็
ค่ะ
พอไปเรียนครั้งที่สองเนี่ยก็เชื่อใจเขาละหน้าร้านเขาก็โอเคดูดี เออทาง Instagram เขาเนี่ยก็แบบมีสินค้ารีวิวทุกวันน่าเชื่อถือ
หลากหลายเยอะ
ดาราก็เป็นดาราที่เรารู้จักและดังค่ะ ใช่ดังมากๆแล้วก็ทีนี้ของหนูเนี่ยซื้อสั่งซื้อดินสามสิบก้อนคือดินที่เอามาปั้นเป็นตุ๊กตาค่ะดินญี่ปุ่น
อืมค่ะ ดินญี่ปุ่น อืม ค่ะ
แล้วก็หนังสือ D.I.Y. ที่เขาบอกว่าจะทำใหม่ไม่ใช่เล่มนี้ค่ะที่เขาบอกจะทำใหม่เป็น pop-up สวยงามเล่มเล่มละ สองพัน กว่าบาท แล้วก็สั่งสั่งหมวกคล้ายๆอย่างนี้แต่เป็นหมวกอีกรูปแบบหนึ่งเป็นหมวก
อืม ค่ะ
handmade เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็หนูก็คิดว่าการทำสินค้า handmade เนี่ยต้องใช้เวลาอ่ะแต่เวลาเนี่ยเขาก็น่าจะน่าจะบอกระบุแล้วว่าต้องเวลา
เมื่อไหร่จะได้ของ
ระยะเวลาเท่าไหร่เมื่อไหร่แต่เขาไม่เคยบอก
อืม
ก็เราก็กะสองอาทิตย์เต็มๆอ่ะแน่นอนพอเรานี้เราก็ทวงถามเขาก็บอกว่า ส่งให้แล้วทำเสร็จแล้วส่งเรียบร้อยเดี๋ยวทยอยส่งทีละอย่างก็ขอเลขขอเลข
อืม
อี เอ็ม เอส พอทุกครั้งที่หนูซื้อของตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะขอเลข track ทุกครั้งเพื่อตรวจสอบกับไปรษณีย์ก็ขอพอเช็คพอเขาเขาก็ส่งเป็นแบบเหมือนเป็นสติ๊กเกอร์ของ อี เอ็ม เอส มาค่ะส่งส่งรูปมาหนูก็เช็คเลยเช็คปุ๊บไปลงที่ไหนก็ไม่รู้บางละมุงที่ไหนไม่รู้ซึ่งไม่ใช่บ้านหนูและไม่ใช่ชื่อหนู
อืม แสดงว่าเขาอาจจะเอาของคนอื่นส่งให้เรา
ใช่ ใช่เขาส่งเลขอื่นมาหนูบอกว่าทำไมส่งเลขมั่วมาส่งเลขผิดมาทำไมอะไรเงี้ยเช็คเลขทีได้ไหมเรากระวนกระวายเพราะเราอยากเอาของนั้นมาใช้แล้วอ่ะมันเวลานานแล้วเราก็เสียหายอ่ะ
อืม
มันเสียเวลาเสียเวลารอทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
นี่แสดงว่าลูกค้าแต่ละรายก็พยายามที่จะตรวจสอบเพื่อให้ได้เกิดความแน่นอนแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ของแล้วเราก็เลยขอเงินคืน
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ได้ของก็เลยบอกว่างั้น
สัตว์ตามหนูตามหกเดือนนะขอเงินคืนขอเงินคืนแล้วกันตอนแรกเขาบอกว่าหนังสือที่สั่งไว้ไม่สามารถขอเงินคืนได้
อืม
แต่แบบ แล้วยังไงหนังสือไม่ส่งให้นั้นบีก็บอกว่าขอไปที่ร้านแล้วกันก็จะไปหน้าร้านก็โดนเหมือนน้องเขาบอกว่าหน้าร้านปิดไม่อยู่นั้นขอเบอร์แม่บ้านได้ไหมไม่พี่ไม่มีเบอร์แม่บ้านติดต่อไม่ได้
ร้านปิด
คุณดูแลร้านคุณยังไงอ่ะ
แล้วใช้วิธีไหนถึงได้เงินคืนน่ะในเมื่อเราตื้อเขาขนาดนี้เขาก็หนีไปขนาดนั้น
ก็ คือหนูให้ให้พี่ท่านหนึ่งเป็นผู้ชายลองเอาผู้ชายคุยสิว่าน่าจะคุยได้ดีกว่าผู้หญิงหรือเปล่าก็ให้พี่ผู้ชายคนหนึ่งโทรไปทวงให้ค่ะ
สำเร็จ
ทวงตอนนั้นเขาอยู่ที่เชียงเขาบอกถ่ายรายการที่เชียงใหม่ บอกไม่มีตู้แถวเนี้ยโอนให้ไม่ได้ไม่รู้พี่ผู้ชายเขาคุยยังไงจนแบบเออเออรีบรีบส่งเลขบัญชีมาแล้วกันเดี๋ยวรีบโอนให้ภายในวันนี้นะถ้าเวลานี้ไม่ส่งมาให้ก็จะไม่คืนแล้วอะไรเงี้ยค่ะจนเขาทยอยคืนทีละพันสองพันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนครบ
อืม อ่า อืม ค่ะแต่นี่ต้องบอกว่าน้องเขาพยายามติดตามอย่างเต็มที่นะคะอาจารย์แต่ถ้าเกิดไกลแบบใจดีๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยนะคะคงคงมีโอกาสน้อยมากนะคะกรณีนี้ผู้เสียหายพวกเราไปแจ้งที่กองปราบเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะจำนวนยอดของผู้เสียหายที่ไปแจ้งที่กองปราบที่เจอกันนี้เยอะไหมคะ
ที่เจอกันที่กองปราบก็จะมีประมาณ สิบนิดๆสิบกว่าคนค่ะ
สิบกว่าคนนะคะ
แต่คือพอหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วตอนนี้ก็มีผู้เสียหายเข้ามาคอมเมนต์ใน รูปในอะไรเพิ่มขึ้นว่าก็โดนเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากตามอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแสดงว่าผู้เสียหายยังมีมากกว่านี้นะคะทางกองปราบนะคะต้องเรียนท่านผู้ชมเลยค่ะว่าท่านรองผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลก็ได้รับเรื่องราวของน้องๆเหล่านี้รับแจ้งคดีแล้วนะคะแต่ว่าในกระบวนการดำเนินการเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์ท่านนะคะว่ามีวิธีการอย่างไรแต่ว่าอาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
กรณีนี้เอาผิดกับเขาได้ไหมคะเพราะว่ามันผ่านโลกออนไลน์ผ่านสื่อออนไลน์อะค่ะ
ครับก็ขึ้นอยู่กับ ข้อเท็จจริงนะครับถ้ามีเจตนาตั้งแต่ต้นเป็นการหลอกลวงนะครับรู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถส่งของให้ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฉ้อโกง นะครับแต่ถ้าหากว่า มีเหตุอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตั้งใจจะหลอกลวงตั้งแต่ต้นนะครับมีเหตุข้อขัดข้องอื่นอาจจะเป็นเรื่องผิดสัญญา
อื
นะครับ
ม
ทีนี้ใน ในความผิดอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ความผิดพรบขายตรงนะครับเพราะเป็นการขายสินค้าโดยตรงกับ ผู้บริโภคนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการขออนุญาตจากทางสคบ
ค่ะ นี่ถือเข้าขายเป็นขายตรง เลยนะคะอาจารย์
อย่างหนึ่งครับครับผม
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็มันเป็นเรื่องของความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพราะว่ามีการ
ค่ะ
ส่งข้อมูลใส่ข้อเท็จจริงที่เป็นเป็นการลวงคนเนี่ยลงไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะนั้นอาจจะมีความผิดอยู่หลายอย่าง
ค่ะซึ่งในการแจ้งความดำเนินคดีนะคะอาจารย์เจษฎาท่านผู้ชมคะเรามีสายท่านพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลนะคะรองผู้บังคับการกองปราบปรามพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้บังคับการประสบโชคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรมาสวัสดีครับ
ค่ะกรณีน้องๆผู้เสียหายจากการสั่งซื้อของ D I Y ผ่าน
ครับ
Instagram ที่ไปแจ้งความกับกองปราบนะคะทางท่านรองผู้การดำเนินการต่อยังไงคะกองปราบของเราอะค่ะ
ครับ เอ่อตอนนี้ก็เราก็ได้ทำการสอบสวนปากคำผู้เสียหายนะฮะก็มีหลายรายอยู่นะครับ
ค่ะ
ที่แต่ละรายก็จะมีมูลค่าความเสียหายระหว่าง สี่พัน บาทมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตอนนี้มาแจ้งอยู่หลายรายแล้วก็ทราบจากน้องๆผู้เสียหายว่าน่าจะมีผู้ที่เสียหายจำนวนมากและยังไม่ได้รับเงินเนี่ยนะฮะก็จะคงมาทยอยมาแจ้งความอีกครับระหว่างนี้ อีกสักระยะหนึ่งเราคงจะตรวจสอบเรื่องการบัญชีที่ธนาคารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะดูในเรื่องของ มูลเหตุความผิดฐานความผิดนะครับและถ้าเข้าข่ายความผิดก็จะคงจะทำในเรื่องของออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้มาพบหรืออาจจะขออนุญาตต่อศาลเพื่อออกหมายจับต่อไปนะครับครับ
ค่ะ ค่ะในกระบวนการรวบรวมข้อมูลอย่างที่ท่านรองประสบโชคพูดนะคะเพื่อที่จะตั้งข้อหาเขาออกหมายเรียกเขาอะนะคะณวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะท่าน
ครับครับ
ไม่ทราบว่าเราเราต้องใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับเผื่อน้องๆเขาจะได้ติดตามความคืบหน้าได้นะคะ
อ๋อไม่นานครับไม่นานครับเราได้ทางให้แจ้งทางผู้เสียหายทุกท่านนะก็ประสานงานตรงไปยัง พนักงานสอบสวนเจ้าของเรื่องนะครับซึ่งซึ่งมีการติดต่อกันอยู่แล้วแล้วก็ทางผมได้เร่งรัดให้ทางพนักงานสอบสวนเจ้าของเรื่องเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วนะครับและโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับครับ
อืมค่ะถ้าฟังอย่างที่ท่านรองผู้การประสบโชคพูดแล้วนะคะพวกเราผู้เสียหายอยากจะฝากตำรวจกองปราบยังไงบ้างไหมเชิญค่ะ
เดี๋ยวขอมีคำถามคำถามเพิ่มเติมนะคะ
เชิญค่ะ
ถ้าเป็นเคสเกี่ยวกับคนจีนที่อันนี้ค่ะที่เขาส่งหลักฐานมาให้คือหลักฐานการโอนเงิน หลักฐานการแชทคุยกับร้านเนี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็ซึ่งยังไม่ได้เงินคืนคือโดนโกงเหมือนกัน เขาต้องมอบอำนาจหรือหรือเจ้าตัวต้องมาเองค่ะเพราะเขาอยู่จีนเขาไม่สามารถมาที่นี่ได้
อ๋อ อ๋อมีเพื่อนชาวต่างชาติร่วมสั่งซื้อด้วย
อืมเพื่อนชาวต่างชาติค่ะเขาส่งส่งหลักฐานมาให้เราดูค่ะว่าเขา
ค่ะ
ได้โอนเงินจริง แล้วก็ไม่ได้ของจริงอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจ ค่ะท่านรองประสบโชคครับมอบอำนาจให้เพื่อนคนไทยมาแจ้งความแทนได้หรือไม่คะเพราะว่าเขาอยู่เมืองจีน
ครับ ได้ครับได้ครับกรณีเป็นชาวต่างประเทศได้ครับมอบอำนาจให้มาได้ครับครับ
ค่ะก็เอาบัตรประชาชนคนจีนเขาแล้วก็ใช้แบบฟอร์มการมอบอำนาจของประเทศไทยเรา
ครับ ครับมอบอำนาจมา
ให้เขาลงนามในเอกสารมอบอำนาจของของคนไทยเราได้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะได้นะคะเดี๋ยวถ้ารองประสบโชคอย่าเพิ่งวางสายนะอาจารย์เจตเสริมยังไงบ้างไหมคะ
ครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับครับ ครับ
อันนี้เนื่องจากว่าคนที่มอบอำนาจเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
ช่วยกัน ใช่ค่ะ
วิธีการมอบอำนาจเนี่ยเขาจะต้องไปที่กงสุล
กงสุลไทย
นะครับ ครับให้เขารับรองลายมือชื่อ
ในจีน อื
นะครับหรือไม่ให้มีถ้ามี
ม
notary public เนี่ยนะฮะเซ็นรับรองลายมือชื่อถึงจะมาใช้ในประเทศไทยได้
ได้ได้ก็จะได้ชัดเจนถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะค่ะท่านรองคะในกรณีนี้นอกเหนือจากมอบอำนาจที่เป็นชาวจีนแล้วมีประเด็นอื่นที่อยากเสนอเพิ่มด้วยใช่ไหมคะเชิญกันน้อง
เอ่อ
อย่างนี้ค่ะมีผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สามารถมาแจ้งความที่กองปราบได้ค่ะ
อ๋อ
จะอำนวยความสะดวกกับผู้เสียหายยังไงได้บ้างใช่ค่ะ
ต่างจังหวัดยังไง ค่ะทำยังไงคะถ้าลองประสบโชคถ้าผู้เสียหายอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ค่อยสะดวกมากองปราบ
ก็เช่นเดียวกันนะคือกรณีผู้เสียหายต่างจังหวัดก็คงต้องมามาแจ้งความที่ที่ทางกองปราบเรานะครับเพราะว่ามันเป็นระบบการสืบสวนสอบสวนนะครับก็ต้องต้องมีผู้เสียหายมามาแจ้งความถ้าไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ยทางพนักงานสอบสอบสวนเราไม่สามารถดำเนินการให้ได้นะครับครับ
อ๋อไม่สามารถมอบอำนาจ
ก็ก็คง
ให้กันได้ใช่ไหมคะท่าน
หรือหรือมอบอำนาจมาก็ได้ครับมอบอำนาจมาก็ได้แม้ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็มอบอำนาจมาได้เหมือนกันครับ
ค่ะก็ให้เพื่อนมอบอำนาจให้เราก็ได้นะคะเป็นเขาก็จะมีเอกสารการมอบอำนาจนะไปซื้อที่ที่ร้านก็มีมีเป็นแบบมาตรฐานเอาไว้นะคะพวกเรามีข้อสงสัยอยากถามตำรวจเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเชิญเลยค่ะน้องทศพร
ค่ะหนูอยากทราบว่า เอ่อหมายเรียกเขาจะออกไปเมื่อไหร่คะในเมื่อตอนนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเราดำเนินคดีค่ะ
มาแจ้งความอืมค่ะ
ก็คงคงจะออกไวๆนี้ครับเพราะว่าทางที่มาแจ้งกับมาแจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนปากคำผู้เสียหายแล้วก็ทางขออนุมัติผู้บัญชาเพื่อดำเนินการนะครับก็คงจะออกไวๆนี้ครับครับ
อืม ค่ะก็คงต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเราแจ้งความ ยี่สิบห้า วันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะก็เพิ่งเพิ่งสามวันนะนะฮะแล้วก็คือต้องเรียนว่าถ้าเกิดเป็นกรณีแบบอุกชะกันเนี่ยอันนี้ต้องเร่งแต่ของเราก็ไม่ไม่ถึงกับมีใครอุกชะกันนะฮะเราก็ให้เวลาตำรวจนิดหนึ่งนะแต่ทางกองปราบทำงานเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะแล้วเดี๋ยวทางรายการก็จะติดตามถามความคืบหน้าเป็นระยะระยะด้วยนะคะถามอาจารย์เจษฎาเพิ่มเติมนะถ้าเกิดว่าทางเจ้าของ Instagram เขาตัดสินใจคืนเงิน นะถ้าไม่คืนเงินก็ส่งของเนี่ยคดีนี้ถือว่าถอนแจ้งความได้ไหมหรือว่าจบกันได้ไหมอย่าเอาเรื่องกันได้ไหมคะ
ครับเนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ข้อหามันจะเป็นข้อหาเรื่องการฉ้อโกงประชาชนด้วย ซึ่งพอเป็นข้อหาเรื่องฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันเป็นอาญาที่
อ๋อ
ยอมความกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยตัวเจ้าของเนี่ยควรจะรีบรีบคืนเงินให้กับผู้เสียหายซะจะได้เหลือน้อยลงนะครับ
ค่ะ อ๋อจะได้เหลือโจทย์น้อยลง
ครับผม
นะคะเอาละค่ะท่านรองประสบโชคคะ
ครับครับ
ค่ะกรณีนี้ท่านรองประสบโชคอยากจะฝากถึงในส่วนของผู้ที่ถูกกล่าวหายังไงบ้างไหมคะท่านคะหรือว่าอยากจะฝากถึงผู้เสียหายคดีนี้ยังไงบ้างไหมคะเชิญค่ะเพราะว่าคงจะมีคนดูอยู่เยอะทีเดียวค่ะ
ครับก็กรณีผู้ถูกกล่าวหานะครับก็อย่างที่มีคนแนะนำนะก็
อาจารย์เจษฎา
ถ้าเป็นไปได้ก็รีบมาพบพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อมาแก้ข้อหานะครับแล้วก็รวมทั้งถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเยียวยาในเรื่องของค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายนะครับเพื่อให้เขาพอใจมันก็จะเป็นเหตุบรรเทาโทษนะครับ
ค่ะ
คดีนี้แม้ว่าจะยอมความก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าหากว่าได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็มีการบรรเทา เยียวยาความเสียหายเนี่ยนะครับเวลาขึ้นศาลไปนั้นเรื่องคดีก็จะเบาลงนะครับ
อืมค่ะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับกรณีทั้งผู้เสียหายและผู้ที่ยังไม่ได้เสียหายนะครับกรณีซื้อของทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็อยากให้อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเชื่อนะครับควรจะมีการตรวจสอบสถานที่ก่อนว่าสถานที่น่าเชื่อถือไหมผู้ขายเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงในเบื้องต้นนะฮะเว้นแต่ว่ามีการซื้อขายกัน เคยซื้อขายกันแล้วนะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ากรณีครั้งแรกเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบกันให้ดีก่อนครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณน้องประสบโชคอย่างยิ่งเลยนะคะที่ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องทิพย์นาราครับถ้าคราวหน้าจะสั่งซื้อของทาง Instagram นี้มีวิธีป้องกันตัวเองยังไงบ้างไหมจะตรวจสอบยังไงบ้างคะ
ก็คงจะต้องตรวจสอบในอินเทอร์เน็ตก่อนว่าเขามีประวัติยังไงมาก่อน
นะเพราะเรามีมีประสบการณ์แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วน้องทัศพรอยากจะฝากถึง เจ้าของสินค้าเหล่านี้ว่ายังไงครับเผื่อเขากำลังนั่งดูพวกเราอยู่พอดี ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบอะค่ะ เพราะว่า คำพูดของเขาแต่ละคำคือจริง ๆ แล้ว หนูก็สงสารเขานะคะ แต่ คำพูดของเขามันไม่น่าสงสารเลยอะค่ะ
อืม
มีคนออกมาปกป้องเขาอีกมากมาย แต่ คือไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดที่พวกเราโดนเนี่ย มัน มันเป็นคำที่มันไม่น่าสงสารนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นอยากให้เขาออกมารับผิดชอบให้เร็วที่สุด เพราะว่า เราก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายเขาถึงขนาดที่จะให้เขา
ติดคุกอะไรใช่ไหมคะอืมค่ะเอาล่ะพวกเราด้านล่างอยากจะฝากอะไรถึงเจ้าของสินค้าเหล่านี้ไหมคะ
ใช่
คืออยากฝาก ถึงคนที่ขายของใน ไอ จี ด้วยดีกว่านะคะใน Instagram คือในเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็จรรยาบรรณ ค่ะ ก็ถ้าถ้าทำอย่างเงี้ยมัน มันไม่มีผลดีกับตัวเอง แล้วก็มันก็เสียหายด้วยนะคะ แล้วก็จะโดนกรณีอย่างนี้ก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าให้ตั้งใจซื้อขายกันอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงมาตรงไปเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งจากทางกองปราบนะคะต้องขอบใจน้องทั้งสองคนที่มาเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะนะท่านผู้ชมแต่ของเขาน่ารักจริงๆนะคะเสียดายนะซื้อแล้วต้องได้ของนะคะไม่อย่างนั้นรักไม่ลงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเรามาติดตามทุกร้อนของพี่น้องแท็กซี่จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะร้องเรียนเข้ามานะคะเพราะว่าโดยกลุ่มรถโดยสารเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีแท็กซี่เข้ามาวิ่งอยู่ในจังหวัดตากเยอะและก็แท็กซี่เหล่านี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามีการนะคะจัดตั้งเป็นสหกรณ์แท็กซี่ถูกต้องหรือไม่นะคะเรื่องนี้นะคะเราจะมาติดตามรายละเอียดพร้อมหาทางแก้ไขปัญหาในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ